สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันนี้น้องเกอร์ เอาเลขเด่นเลขดังมาฝากนะคะ อันนี้งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ อันนี้ของงวด งวดที่แล้วนะคะ มันออกห้าเจ็ดสี่นะคะ น้องเกอร์ก็ตามทุกงวดนะคะ แล้วน้องเกอร์ก็พาเอางวดวันประจำวันที่หนึ่งมาฝากนะคะ ของเดือนธันวานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็งวดวันที่หนึ่งนะคะ ปฏิทินดัง ปฏิทินเด่นนะคะ ขอเป็นแนวทางนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ นี่ค่ะ น้องเกอร์เอาออกมาให้ดูนะคะ คลิปนี้น้องเกอร์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ